ฉันหวังว่าคุณจะไม่มีปัญหาในการนอนคนเดียวนะ
ไม่เลย ฉันซาบซึ้งในความห่วงใยของคุณ แต่ฉันนอนหลับสบายดีขอบคุณ คุณกำลังทำอะไรดึกมาก
บารอนขอหมวกคลุมนอน
แน่นอนหรือว่าคุณแค่ลงมาขโมยมันด้วยตัวของคุณเอง ในกรณีนี้ฉันจะให้คุณทำหน้าที่ของคุณหรืออะไรก็ตาม บ๊ายบาย
ฉันอยากจะเข้าร่วมกับคุณ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ในความเป็นจริงฉันจำได้ว่าคุณค่อนข้างเพลิดเพลินไปกับความสนใจของฉันเป็นครั้งสุดท้าย
นี่มันอะไรกัน
คุณแน่ใจไหม
ฉัน ก็เห็น
อืม คุณไม่ต้องการคุ้มกันชั้นบนใช่ไหม
เขามีความมั่นใจอย่างเหลือเชื่อ เขาจะต้องเป็นคนที่แย่มากหรือเก่งจริงๆ เขาน่ารักเลยทีเดียว และมันก็ผ่านไปพักหนึ่งแล้ว จริงจังไหม ฉันคิดอะไรของฉัน เป็นคนอื่นมันจะไม่ถูกต้อง นอกจากนี้เขายังลุกอย่างจริงจัง ฉันสาบานกับตัวเองว่าจะไม่มีอีกต่อไป ถ้าฉันให้เขาจูบฉันและกลายเป็นคนรักของเขา ฉันสามารถโน้มน้าวให้เขาหนีไปกับฉันได้ก่อนที่สงครามจะปะทุขึ้น แต่นั่นจะทำให้ฉันดูแย่กว่าบารอนเนสคนเก่าด้วย เขามักจะฉกฉวยร่างกายมันจะน่ากลัวเกินไปแล้ว โอเคฟังนะ กุสตาฟ ทั้งหมดนี้เป็นการประจบสอพอ และฉันรู้ว่าเรายังมีสิ่งดีๆที่จะไปที่นั่นอีกสักนาทีแต่ มีสิ่งล่อใจเป็นข้อเสนอ ฉันต้องมาหาชื่อเสียงของฉันจริงๆ คุณรู้ว่ามันเป็นอย่างไรสำหรับผู้หญิงเรา ฉันขอโทษ ฉันหวังว่าเราจะยังคง
โอ้ แน่นอน เลดี้โบมอนต์ ฉันรู้ว่าการแต่งงานของคุณกับบารอนขาด คุณพูดเอง แต่ถ้าคุณเลือกที่จะภักดีต่อเขา ฉันเข้าใจ ในกรณีนั้นเป็นการดีที่สุดที่เราจะพูดราตรีสวัสดิ์
เอ๊ะ โอ้ โอเค ฉันเดาว่ามันง่าย ใช่ ฟังดูดี ราตรีสวัสดิ์กุสตาฟ
วันถัดมา
ฉันคิดถึงกาแฟ แทบจะไม่ได้นอน อาหารเช้าส่วนใหญ่เป็นผลไม้
เป็นทุกอย่างที่คุณชอบไหมคุณผู้หญิง
เย้ ไม่เป็นไร ขอบคุณ ฟังดูแปลกสำหรับเขาไหม ฉันยังไม่มีศัพท์แสลงที่นี่เลย ฉันอาจจะฟังดูไม่เป็นทางการสุดๆ ฉันต้องลอง อะแฮม มีอะไรน่าสนใจในเอกสารวันนี้ไหมสามีที่รัก ไม่เป็นไร นั่นเป็นความผิดพลาด ฉันไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงอยากดื่มชากับฉันในทันที นี่ดูเหมือนจะเป็นธีมของเขา รักษาลักษณะที่ปรากฏ ฉันสงสัยว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ที่สิ่งที่กุสตาฟพูดว่าพวกเขาแต่งงานกันแบบไม่มีอารมณ์ร่วม เว็บโนเวลโดยพื้นฐานแล้วโดยนัยมาก นั่นคือเหตุผลที่แนนเน็ตโกงเขาเพราะไอแซคไม่เคยดูแลเธออย่างแท้จริง
ให้ฉันดู
ฉันไม่รู้ดูเหมือนว่าจะไม่ถูกต้องอาจเป็นการแต่งงานเพื่อความสะดวกสบาย แต่ฉันก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าอย่างน้อยเขาก็ห่วงใยเธอ ดูเหมือนเขาจะเจ็บจริงที่เธอนอกใจเขา แม้ว่าเขาจะไม่ใช่ก็ตามประหลาดใจอย่างแน่นอน ฉันพลาดบางอย่างฉันรู้สึกได้ เขาแทบไม่ได้แตะเวฟเฟิลเลยเหล่านั้นเลย เวฟเฟิลรสชาค่อนข้างจืด บางทีเขาอาจจะชอบอะไรที่หวานกว่านี้ ทำไมฉันถึงแคร์ล่ะ ฉันไม่ได้แต่งงานกับเขา ฉันไม่ควรเสียเวลาคิดถึงเขา ฉันต้องคิดให้ออกว่าฉันจะทำอย่างไรกับโชคนั้น เป็นโอกาสที่ดีที่สุดของฉันในการเชื่อมต่อและเริ่มทำงานจากที่นี่ ใช่แล้ว ในที่สุดทุกคนก็ออกไปจากครัว ฉันทำงานร้านอาหารมามากมายพอที่จะรู้ว่าคนที่อยู่ในอันดับต่ำสุดคือคนที่เข้ามาคนแรก และคนสุดท้ายที่ออกไป พนักงานบารอนไม่สามารถแตกต่างกันมากนัก ซึ่งหมายความว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่ฉันจะได้เจอเธอคนเดียว อะแฮม เลดี้โบมอนต์ คุณทำให้ฉันประหลาดใจ คุณต้องการอะไรไหม ลูซี่ใช่ไหม โอ้ว้าว คุณรู้จักชื่อของฉัน คุณผู้หญิง ใช่ โดยสิ้นเชิง คุณเป็นแม่บ้านซูคูรี่ใช่ไหม ใช่ค่ะ ฉันเดาว่าคุณไม่อยากเป็นคนรับใช้ตลอดกาลใช่ไหม ฉันมีความสุขกับงานทุกอย่างที่คุณผู้หญิงของฉันมีให้ ไม่ ฉันหมายถึง แนนเน็ตที่แท้จริงจะพูดอะไรน่ากลัว แน่นอนคุณมีความทะเยอทะยานที่จะก้าวไปสู่ตำแหน่งที่ดีขึ้น ใช่ค่ะ แต่ฉันเกรงว่าอาจจะใช้เวลาสักครู่ ถ้าฉันสามารถช่วยได้ล่ะ คุณต้องการที่จะส่งเสริมฉันเหรอ ไม่ แต่ฉันรู้วิธีการอบและฉันยินดีที่จะสอนคุณ คุณจะ เธอน่ารักมาก ลืมว่าเธอเป็นอย่างไร คิดเหมือนคนร้าย มันจะเป็นความไม่สะดวกอย่างยิ่งเพราะแน่นอนว่าฉันเป็นบารอนเนสและเป็นหนึ่งในตารางงานที่ค่อนข้างยุ่งยาก แต่ฉันจะถือว่ามันเป็นความโปรดปรานเล็กน้อย ในความโปรดปรานคุณ